อืม
เพราะว่าโดยธรรมชาติหมูชอบรสเค็มนิดนึง
สวยจัง เหรอ
ครับผม พี่ลองกินดูครับ ไม่ชิมไม่เป็นไรครับ
โอเคยัง ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ครับกำลังชิมดูฮะชิมนะครับเนี่ยหยิบสดๆตรงนี้เลยนี่บอกคุณ
ชิมฮะชิม
เออค่ะ
ซีเมนต์เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าหมูกินได้หมูก็มีชีวิต
นี่ครับ
เอาผมก็มีชีวิตนะ
อ่ะครับเพราะ
<laughs>
ว่าผมเนี่ยเคยจัดงานนะครับ งานเขาเรียกว่างาน คนกินหมู แต่คนที่กินหมูเนี่ยไม่รู้ครับว่าหมูกินอะไรมาแต่ที่นี่หมูที่ขายตลาดสุขใจ เขารู้
รู้ไหมว่ามันกลิ่นเหมือนอะไรไหมถ้าขืนผมกินมากกว่า1 กรัมผมเมาแน่ฮะ
<laughs>
เหมือนหมักของดองแบบเขาเรียกเหมือนดอง
ตามแล้ว ตามแล้วตามแล้ว
ใช่ เหมือนผักดองอะค่ะ
ฮะ
คล้ายๆผักดองผักกาดดองอะค่ะ
ใช่มันออกเปรี้ยวๆเค็มๆ
ค่ะใช่ค่ะ
นะ โอเคกินเยอะเดี๋ยวพอดีผมท้องผูกเฮ้ยไม่ใช่ท้องผูก
เพราะผมต้องไปอีกหลายที่
<laughs>
ค่ะ
กินปลาจุลินทรีย์ตัวนี้มันจะทำให้กระบวนการย่อยที่ดีใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว
ฮะยังไง
เหมือนระบบขับถ่ายใช่ไหมสร้างเกี่ยวกับระบบขับถ่ายของ
อ่า
กร
นี่ครับของดี
อืม
อะไรฮะ
คือกรองมาแล้ว
คือพอมาเราจะเอาใส่เนี่ยเราเอาใส่เข่งไว้ใส่แบบนี้
บีบแล้วก็น้ำมัน
ดูจ้ะ
ไม่ต้องบีบนะปล่อยให้
หยดลงไป
ดูจ้ะ
น้ำตกพอน้ำตกเนี่ยเราเอาอันนี้ไปเลี้ยงหมู อันนี้ถือเป็นน้ำจุลินทรีย์ที่สุดยอดมาก
อืม
อืม
ๆหมูจะหนังใส
อืม
ครับ
ครับผม
นี่คือหมักไว้เลยเป็นอาหาร
ก็คือนี่ทำ
เนี่ยหมักครับ
เสร็จแล้วไปผสมกับอาหาร
ครับผม
อันนี้บ่อนี้เราก็ได้มาหยกว่ามาแล้วก็มาหมักไว้
หมักไว้
ครับผม
โอ้โหแล้วก็
เพราะว่าหมักเนี่ย เราหมัก ครั้งหนึ่งเนี่ยเรากินได้หลายวันเพราะฉะนั้นในเครือข่ายเราก็ไปตัดต้นกล้วยเขามา
อ๋ออยู่ในกลุ่ม
แล้วก็หมักไว้
ครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเราลดต้นทุนไปเยอะเลย
40% ครับ
40% จากเมื่อก่อนเคยใช้ยาวัคซีนมั่งหัวอาหารที่ทางบริษัทเอามาให้เมื่อก่อนหน้านี้นะฮะแต่ตอนนี้เราเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าหมูอินทรีย์ ก็คือเลี้ยงแบบเนี้ยคือใช้วัตถุดิบอย่างเงี้ยหมักทานกิน
ครับ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนแน่นอน
ไม่ต้องซื้ออาหาร
โอ้โห
ไม่ต้องซื้ออาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ด
แล้วเราก็มีตลาดอยู่แล้วขายที่ไหนบ้างฮะขายที่ไหนบ้างหมูเนี่ย
เป็นอาหาร
ขายที่ตลาดสุขใจที่เดียวครับ
วันไหนบ้างฮะ
ก็วันเสาร์อาทิตย์ครับ
วันเสาร์อาทิตย์2 วันลูกค้าเพียงพอไหมครับลูกค้าที่ต้องการหมูเนี่ย
คือจากเริ่มต้นแค่วันละตัวแต่ตอนเนี้ยขึ้นมาถึง3ตัวละ
ครับ 3 ตัวแล้ว
ตัวแล้ว
โอ้โหบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือข้อมูลที่ดีนะครับสำหรับท่านที่บริโภคเนื้อหมูนะครับ
หมูปลอดสารเนื้อแดง ครับมีจำหน่ายที่ตลาดสุขใจ
หนึ่งเราไม่ได้เร่งเนื้อแดง
ใช่ครับ
แต่เราเร่งเนื้อแดงแบบ เรียกว่าจุลินทรีย์หรือเป็นหมูอินทรีย์จริงๆนะครับ
ครับ ครับผม
อย่างที่เมื่อสักครู่ที่เห็นภาพนะคือหมูยังวิ่งตักตักตักวิ่งแบบเขาล่าเริง
ครับ
หมูอารมณ์ดี อาจจะเป็นหมูอารมณ์เราเคยเป็นอะไรนะ
ไข่อารมณ์เนี่ย
ไข่ไก่อารมณ์ดีเป็ดอารมณ์ดีหรือไม่รู้
นะ อันนี้หมูอารมณ์ดี
อันนี้หมูอารมณ์ดีมากครับผมก็ยังอารมณ์ดีวันนี้ชิมสดๆเลยท่านผู้ชมนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้นะครับตลาดหมูหรือไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือผลไม้ที่ตลาดสุขใจนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนะครับติดตามผลงานติดตามรายการนี้อยู่นะครับก็ ไว้ใจได้เลยว่าสินค้าที่นี่ปลอดภัยนะครับพืชผักปลอดสารอาหารปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สิทธิชัยนะครับที่ให้มีโอกาสได้มาดูฟาร์มหมูซึ่งเลี้ยงแบบจุลินทรีย์นะครับวันนี้ผมอาจารย์โจ๊กแล้วก็ทีมงานแล้วก็
ครับ นะ
ทางคณะมาวันนี้ก็จะมาดูพื้นที่จริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สิทธิชัยมากที่ให้ข้อมูลนี้ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับเราจะ
ขอบคุณมากครับ พี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลากันแล้วไปพบกันที่ตลาดสุขใจครับวันนี้ชบกันกันนี้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม